สวัสดีครับท่านผู้ชม ก็มาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะท่านผู้ชมเนาะ มื้อนี้คุณตาวิถีไทยจะนำเสนออะไรเนาะ <laughs> สวยงามจับจิตจับใจเนาะท่านผู้ชมเบิ่งนู้นนี่นี่นี่ คุณตาวิถีไทยก็มาอัปเดตต้นไม้มงคลอีกชนิดหนึ่ง นี่นี่บางคนก็บอกว่านี่คือต้นอะไรคุณตาวิถีไทย คืองามแท้เพิ่นว่านี่นี่นี่เห็นบ่ โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง นี่คือพวงครามสีม่วงท่านผู้ชมเอ้ย เบิ่งนี่เครือของเขาตั้งแต่คุณตาวิถีไทยเอามาปลูก กะสิออกลูกหลายหลายรุ่นหลายซอกแล้วแหละเนาะ หลายรุ่นหลายซอก ตั้งแต่ต้นนี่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 ต้นของเขาอยู่ข้างในเนาะตั้งแต่อยู่ในหูขึ้นไป ลามขึ้นไป อันนี้ก็ง่านึงนี่นี่นี่ นี่ก็ง่านึงแล้วก็ลามขึ้นไปฮอดพุ่นโอ้ ผู้ใดท่านผู้ชมเอ้ยผู้ เป็นพวงอยู่ทางเทิงผู้ พริ้วสวัยอยู่เนาะ คุณตาวิถีไทยคือบทตัดบทตอนเอามาขายแน่เพิ่นมา <laughs> บ่มีเวลาท่านผู้ชมเอ้ย แล้วเฮาก็ย่านเฮ็ดบ่เป็นคือเขาเนาะ นี่อันนี้ก็ง่านึง ย่านเฮ็ดบ่เป็นคือเขาย่านมันตาย จริง ๆ แล้วนี่เวลาที่ ปักบ่แม่นปักชำดอกคือเอา มะพร้าวเนาะขุยมะพร้าวนะมาห่อ เอามาปาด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 ตรงนี้แล้วก็เอามาห่อนะห่อปึ๊บใส่ แล้วก็ปะไว้หดน้ำหดน้ำตลอดคือในขุยมะพร้าวนี่เฮาก็สิเอาน้ำใส่ไว้ง่ายไปเอาถุงเอาหยังคือเดียวกับเขาเฮ็ดนั่นแหละว่าง่ายๆเฮาก็มาเปิด YouTube เบิ่งเลยวิธีเขาเฮ็ดว่าง่ายๆไป <laughs> ทุกขั้นตอน ตัวนี้ก็กำลังสิออกได้ท่านผู้ชมเอ้ยเห็นบ่นี่น้อยๆ หมายความว่าทุกกิ่งทุกง่า ทุกอันนั้นน่ะสิมี ไอ้นี่อยู่สิมีดอกเขาอยู่ไปว่าง่ายไป คุณตาวิถีไทยพวงครามสีม่วงนี่ เป็นหยัง เวลาที่กระเจ้าเอามาปลูกแล้วนี่ มันจังงามเห็นว่า เฮ็ดแนวใดมันจังงามกับปลูกใส่ปุ๋ยธรรมดาเฮานี่แหละท่านผู้ชมใส่ปุ๋ยคอกเนาะ ใส่ปุ๋ยคอกปุ๋ยเม็ดนะปุ๋ยละลายช้า ก็ได้เนาะปุ๋ยละลายช้า ปุ๋ยคอกปุ๋ยเม็ด มันมีคุณสมบัติในไหนต้นอันนี้เว้ามาให้ฟังบุนุสาธยายมานุเพิ่นมา คุณตาวิถีไทยกับ สาธยายง่ายๆคือว่าพวงคามสีม่วงเนี่ยเป็นต้นไม้มงคลเพราะว่าสีม่วงเป็นสีแห่งความเป็นมงคลนะ ที่คุณตาวิถีไทยไปเห็นอยู่ตามเว็บไซต์ต่างๆตามที่ YouTube อะไรที่กระเจ้า รีวิวออกมาเนาะแล้วถ้าเป็นดอกไม้สีม่วงอันนี้ มันเป็นมงคลไหมเป็นนะเป็นมงคลอยู่แล้ว ทีนี้เหมาะกับการที่จะเอามาปลูกเป็นต้นไม้ประดับบ้านเรือน และก็ตามโรงแรมต่างๆนี่เหมาะที่จะเอาไปปลูกไว้อยู่ทางเข้าโรงแรม ทางเข้าโรงแรม มา โอ้โห ทางด้านพุ่นก็เต็มอยู่เนี่ย คุณตาวิถีไทยบ้านยายต่อมเนาะ ยายต่อมคุณตาแมน เต็มจุดพึบนะ อยู่นี่ก็คือกันนี่ก็คือกัน เพราะว่าต้นพวงคามสีม่วงนี่ เวลาที่ปลูกแล้วเป็นต้นไม้ฟอกอากาศไหมเป็นต้นไม้ฟอกอากาศด้วยเนาะ ทุก ต้นไม้ที่เป็นสีเขียวและก็ใบของเขานี่ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศพร้อมท่านผู้ชมเอ๋ยสวยงามและก็ฟอกอากาศ และประการที่3ก็คือเป็นต้นไม้เศรษฐกิจ เหตุใดจึงว่าอย่างสั้น เพราะว่าพวงคามสีม่วงนี่เวลาที่คุณตาไปเดินตลาดนี่สิมีคนเอามาขายได้ มันงาม พวงคามสีม่วงไหมจ้าเพิ่นว่าต้นเท่าใดยายต้นละ100หั่นเห็นบ่ป้าแสดงว่ามีราคาได้ท่านผู้ชมเอ้ย มีราคาพวงคามสีม่วงนี่ พื้นที่มันใส่ปลูกหลายเท่าใดก็บ่หลาย ปลูกไว้ในรั้วเรานี่แหละปลูกไว้ธรรมดามันก็สิลามไปนะ ตามรั้วตามอย่างเฮานี่ ถึงฤดูกาลมันออกดอกมันก็สิออกเนาะท่านผู้ชมเนาะสวยงามพอได้เบิ่งได้แยงง่ายๆไปบางเฮือนนี่เอามาปลูกเป็นซุ้ม นะเอามาปลูกเป็นซุ้มทางประตูเฮือนว่าง่ายไปมันล่มมันเย็นมันงามพร้อม <laughs> คุณครู ยกเอาต้นพวงครามสีม่วงที่ตอนต้นน้อยๆก็ออกดอกได้ท่านผู้ชมเอ้ยเพราะว่าถ้าเฮาตอนนะต้นสมมติว่าเฮาตอนตัวนี้เนาะนี่ตอนอันนี้มาปุ๊บนี่แล้วเอาไปปักชำนี่ไอ้ตรงช่วงนี้มันก็ยังออกดอกคือเก่าเพราะฉะนั้นแล้วเอาต้นน้อยๆคือออกดอกเพราะเฮาเอากิ่งเขานี่นะ ไปปักไปชำนี่เห็นบ่ แล้วก็มันก็สิออกดอกทันทีเลยบ่จำเป็นต้องรอให้ต้นใหญ่ อันนี้คุณสมบัติของเขาเนาะท่านผู้ชมเนาะ ครูเอามาให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีนี่ต้นพวงครามสีม่วงต้นน้อยที่กับเจ้าตอนใส่กระถาง คุณครูเอามา นักเรียนมักขนาด ทีนี้ในระดับมหาลัยนี่ก็มาพูดถึงการวิเคราะห์วิจัย การรวบรวมข้อมูลเนาะเกี่ยวกับต้นพวงครามสีม่วงนี่ มีถิ่นกำเนิดมาจากประเทศใด วิธีการเพาะปลูกในนั้นในนี้ คักขนาดต้นพวงครามสีม่วงนี่เป็นต้นไม้มงคล ไม้เศรษฐกิจ ไม้ฟอกอากาศ ไม้สวยงาม ไม้โอ้หลายๆอย่าง เอามาใช้เรียนใช้สอนในห้องเรียน ในระดับมหาลัยก็เอามาวิเคราะห์วิจัยเนาะ ปลูกไว้ในเฮือนในซานร่มเย็นเป็นสุขไม้มงคล เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแหงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับก็ขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นก็ขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่านให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้ายเนาะท่านผู้ชมเนาะสำหรับพระเอกของเรื่อง ในเช้านี้ก็คือ พวงครามสีม่วง ไม้มงคลครับ ท่านผู้ชม